ปัญหาของตลาดรถมือสองนะตอนนี้เนี่ยจะแตกต่างกับรถมือหนึ่งชัดเจน เพราะเขามาจากปัญหา over supply จากจำนวนรถยึดปัญหาหนี้เสียที่มันสะสมมีรถยึดเข้าลานประมูลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีรถยึดเข้าสู่ลานประมูลประมาณ สามแสนห้าหมื่น คัน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราคิดว่าน่าจะมีอีกประมาณ สามแสน คัน แล้วก็น่าจะยังอยู่ในระดับสูงอย่างเงี้ยไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีตามทิศทางหนี้เสียที่ก็ยังน่าจะยังอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องนะคะ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเกิดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยตั้งแต่ผู้ผลิตยันไปจนถึงผู้ให้สินเชื่อตราบใดที่ตลาดยังไม่กลับมาคึกคักยอดขายยังซบเซาโดยเฉพาะในเรื่องของธนาคารยังเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อสิ่งเดียวที่จะทำให้ทั้งค่ายผู้ผลิตตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาแย่งชิงความต้องการซื้อที่ตอนนี้มันมีน้อยเหลือเกินเนี่ย
ค่ะ น้อยมากค่ะ
มันก็จะต้องเป็นกลยุทธ์นี้ผู้บริโภคเองเนี่ยตอนนี้ถ้าจะเดินเข้าไปในเต็นท์รถคำถามแรกไม่ใช่ว่ารถคันนี้ขับดีไหมเขาจะถามว่ามีส่วนลดเพิ่มไหมจะลดราคาอีกไหม
เรื่องราคา วันนี้นะคะอยากชวนทุกท่านมาพูดคุยกันนะคะในมิติของตลาดรถยนต์ในบ้านเรากันบ้างค่ะ หลังจากที่หลายคนนะคะน่าจะเห็นภาพกันแล้วว่าตลาดรถยนต์ในไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายหลากหลายด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังซื้อของคนในประเทศเอง หรือแม้แต่การแข่งขันและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป หลังจากที่มีการแข่งขันของรถยนต์ EV เข้ามาด้วยนะคะ และภาพรวมหลังจากนี้กำลังสะท้อนอะไรให้เราเห็นนะคะ และหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปบ้าง วันนี้เรามาร่วมวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันถึงภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตลาดรถยนต์ในไทยค่ะ ซึ่งคนที่จะร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ ก็คือคุณฐิตา เภกานนท์ค่ะ นักวิเคราะห์อาวุโส SCB EIC อยู่กับเมย์แล้วตอนนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณขวัญแล้วกันนะคะ
ค่ะ
คุณขวัญคะ อย่างที่เห็นก่อนหน้านี้เนาะ EIC เนี่ยมีการวิเคราะห์แล้วก็เก็บข้อมูลเยอะเลยทีเดียวนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของตลาดรถยนต์ในบ้านเรา เราก็มักจะเห็นคนพูดกันบ่อยๆนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยตลาดรถยนต์บ้านเราซบเซา
ค่ะ
ราคาตกลง อาจจะกระทบกับใครต่อใครหลายๆคนที่เกี่ยวข้องหลายๆส่วนเลย
ค่ะ
ทีนี้อยากให้ฉายภาพให้เห็นไปพร้อมๆกันก่อนค่ะว่าสถานการณ์ตลาดรถยนต์ไทยณเวลานี้เนี่ยจริงๆแล้วภาพมันเป็นยังไงบ้างคะคุณขวัญ
ค่ะจริงๆอยากจะนิยามอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยของเรานะตอนนี้ด้วยคำง่ายๆสองคำเลยนะคะคำแรกก็คือซบเซาอย่างที่คุณเมย์พูดไปอีกคำหนึ่งอาจจะเป็นคำว่าฟื้นช้า
ค่ะ ค่ะ อืม
ด้วยปัจจัยอะไรเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะแต่อยากให้ภาพโดยสรุปก่อนวันนี้เตรียมเครื่องชี้เยอะแยะเลยมาให้ทุกคนเห็นนะคะโดยถ้าเราดูจากเครื่องชี้ต่างๆของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าแดงยกกระดานเลยนะคะซึ่งหมายความว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเนี่ยมีแนวโน้มซบเซาต่อเนื่องโดยเราเริ่มเห็นยอดขายที่ปรับลดลงเนี่ยในกลุ่มรถกระบะเป็นอย่างแรกนับตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาจากนั้นก็มีแนวโน้มขยายวงกว้างนะคะความซบเซานี้ก็ส่งต่อมายังกลุ่มรถยนต์นั่งที่เริ่มมีสัญญาณยอดขายที่หดตัวต่อเนื่องเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงปลายปี
อืม
สอง พันยี่สิบสาม
ค่ะ
ซึ่งยอดขายที่ลดลงต่อเนื่องอย่างนี้นะคะ ก็เลยส่งผลกระทบไปยังเหล่าผู้ผลิตให้มีการปรับลดกำลังการผลิตลง
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นคร่าวๆข้อมูลในช่วง
ค่ะ
คิว สอง ที่ผ่านมานะคะ อัตราการใช้กำลังการผลิตของเหล่าผู้ผลิตรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นของสิ่งที่เขาผลิตได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาถ้าถ้าเป็นตัวเลขเนาะมันมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และณเวลานี้มันมันลดลงให้เห็นภาพมากแค่ไหนคะ
โดยปกติแล้วนะคะ เหล่าผู้ผลิตในประเทศไทยเนี่ยจะใช้กำลังการผลิตประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เขาผลิตได้
อืม
ตัวอย่างเช่น
ค่ะ
หนึ่ง ปีถ้าเขาผลิตได้ หนึ่งร้อย คันเนี่ย
ค่ะ
full capacity เลยเนี่ยเขาจะผลิตอยู่ที่ประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตลาดมันอยู่ในช่วงที่ปกติ แต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อเขาเห็นว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยกำลังซื้อก็น่าจะยังไม่ค่อยดีนัก
ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยสต็อกก็ยังอยู่ในระดับสูงเขาก็เลยปรับลดลงมาให้เหลือแค่ประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็สะท้อนว่ามุมมองจากฝั่งผู้ผลิตเองเนี่ยก็ยังค่อนข้างหวั่นใจกับกำลังซื้อของคนไทยในตลาดรถยนต์ค่ะ
ก็คือหลักๆก็คือเห็นแหละว่าภาพกำลังซื้อของคนเรามันอาจจะลดลง เพราะฉะนั้นก็ส่งผลต่อผู้ที่เป็นผู้ผลิตใช่ไหมคะที่แบบลดกำลังการผลิตลงด้วยทีนี้หลักๆเลยนอกเหนือจากปัจจัยที่เป็นเรื่องของกำลังการซื้อของคน
ใช่ ใช่ ค่ะ
ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมคะที่ทำให้เราเห็นภาพตลาดที่มันซบเซาหรือว่าฟื้นช้าอย่างที่คุณขวัญเล่าให้ฟังมา
คือจะบอกว่าปีนี้นะคะ สิ่งที่มากดดันตลาดรถยนต์หลักๆเลยเนี่ยอาจจะมาจากภาคการเงินเป็นหลัก โดยเฉพาะสถาบันการเงินนะคะ ที่มีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าปัญหาหนี้เสียในตลาดรถยนต์เนี่ยก็ยังมีแนวโน้ม ปรับสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งหมายความว่าความสามารถในการชำระหนี้ของคนไทยนะคะ
ค่ะ
โดยรวมแล้วยังค่อนข้างเปราะบาง
ค่ะ
รถยึดเนี่ยก็มีจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆ จากข่าวที่เราได้ยินได้ฟังมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นสถาบันการเงินน่ะก็มีความกังวลว่าปล่อยสินเชื่อไปแล้วเขาจะได้เงินคืนหรือเปล่า ดังนั้นมาตรฐานการให้สินเชื่อเนี่ยก็ยังคงความเข้มงวด แล้วก็คาดว่าน่าจะเข้มงวดตลอด หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะคะ เพราะว่าการประเมินความสามารถในการชำระหนี้ในระยะสั้นแล้วก็ระยะ หนึ่งถึงสอง ปีนี้เนี่ยยังถือว่าทำได้ยาก เพราะว่าเศรษฐกิจเราก็ยังถือว่าค่อนข้างเปราะบางอะค่ะ
ทีนี้มีมิติอื่นๆอีกไหมคะความท้าทายที่มันกำลังเข้ามาเป็นปัจจัยให้ตลาดรถยนต์บ้านเรามันยังไม่สามารถเติบโตต่อไปได้
ค่ะจริงๆก็จะมีอีกสองเรื่องนะคะ เรื่องที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของกำลังซื้อในภาพรวม
ค่ะ
จริงๆต้องยอมรับว่าเรื่องกำลังซื้อก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กับความเข้มงวดของสถาบันการเงิน เพราะว่าความสามารถในการใช้จ่ายของคนไทยตอนนี้เนี่ยถือว่าตึงมือเลย
ค่ะ
เพราะสิ่งแรกที่เขาต้องบอกแบกรับอยู่ตอนนี้ก็คือภาระหนี้
อืม
ที่หลายๆคนเนี่ยแบกไว้เต็มบ่าเลยค่ะสะท้อนจากสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ
ค่ะ
จีดี
ค่ะ
พี ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบ
ค่ะแล้วก็คาดว่าจะอยู่ณระดับนี้ตลอดสองถึงสาม
ค่ะ อืม
ปีต่อจากนี้เลย ซึ่งหมายความว่าเมื่อครัวเรือนมีหนี้เยอะๆเนี่ยความคึกคักหรือความอยากใช้จ่ายของเขาเนี่ยก็น่าจะ คิดเยอะขึ้นตึงมือขึ้น
ค่ะ
บวกกับอีกด้านหนึ่งเรื่องของรายได้เองก็ยังค่อนข้างผันผวนโดยเฉพาะรายได้เกษตรกรนะคะที่ทาง
ค่ะ
EIC เนี่ยประเมินว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ปีหน้าเนี่ยน่าจะหดตัว ซึ่งรายได้เกษตรที่หดตัวเนี่ยก็น่าจะกดดันให้ตลาดรถกระบะตลาดใหญ่ของประเทศเรานะคะฟื้นตัวได้ยากแล้วก็ฟื้นตัวได้ช้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าซบเซากับฟื้นช้าเนี่ยก็น่าจะ
ค่ะ
apply ไปอีกสักระยะหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องนึงเป็นเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องปัจจัยทางเศรษฐกิจแล้ว
ค่ะ
ประเด็นสุดท้ายที่ทาง EIC พบเนี่ยจะเป็นเรื่องของปัจจัยเชิงโครงสร้างที่เกิดจากพฤติกรรมการใช้รถของคนไทยที่
ค่ะ
มีแนวโน้มใช้รถกันนานขึ้นเมื่อก่อนสักปี
อืม
สองพันสิบสองอะค่ะคนไทยเนี่ยจะเปลี่ยนรถกันสักประมาณเจ็ดปีจะเริ่มมองหาซื้อรถใหม่กันแล้วใช่แต่ตอนนี้ค่ะปี
คันใหม่ ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดข้อมูลที่เราไปวิเคราะห์มาเนี่ยเราพบว่าหันมาเปลี่ยนรถกันทุกๆสิบปีแทนแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
ซึ่งก็หมายความว่าพอเราใช้รถกันนานขึ้นการจะมองหาซื้อรถใหม่มันยากขึ้นวัฏจักรยอดขายรถยนต์เนี่ยมันก็น่าจะเติบโตได้หนืดขึ้นเหมือนกันค่ะ
อืม ถามต่อไปนิดหนึ่งเกี่ยวกับปัจจัยที่ทำให้คนใช้รถนานขึ้นน่ะค่ะ ในไส้ในของมันมันมีปัจจัยอะไรนอกเหนือจากเรื่องรายได้หรือว่าในเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรแบบนี้ด้วยไหมคะ
สิ่งที่เราเห็นนี้เนี่ยก็สะท้อนจากข้อมูลที่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเกิดขึ้นนะคะหลายๆประเทศในโลกก็มีสิ่งนี้เกิดขึ้นเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีการซ่อมบำรุงเรื่องของอะไหล่ยนต์การ
ค่ะ
replacement ต่างๆเนี่ยใช่มันทำได้นานขึ้น
มันใช้ได้นานขึ้นใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่าซ่อมมันอาจจะถูกลงด้วยอะไหล่ที่มีตัวเลือกที่หลากหลายขึ้นเพราะฉะนั้นคนก็อาจจะหันมาซ่อมแซมแทนการหาซื้อรถใหม่อะค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เห็นคุณขวัญแตะไปถึงเรื่องของรถกระบะด้วยอ่ะ
ค่ะ
ที่มันกันมีราคาลดลงแล้วก็ขยับมาเป็นในเรื่องของรถยนต์ส่วนบุคคล
ค่ะ
ทีนี้ในลักษณะของแต่ละประเภทเนาะมันก็จะมีรถยนต์ที่เป็นทั้งรถที่เป็นไฮบริดที่ใช้น้ำมันกับไฟฟ้า
ค่ะ
รถยนต์ไฟฟ้าที่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆนะคะ
ค่ะ
รวมถึงรถยนต์สันดาปที่อยากให้เห็นนะคะ ภาพว่าภาพการปรับตัวลดลงหรือว่าความซบเซาเหล่านี้เนี่ยมันกระทบกับกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าเรามาเจาะลึกเกี่ยวกับยอดขายรถยนต์ว่าซบเซาแล้วก็ฟื้นช้าในทุกๆประเภทเครื่องยนต์หรือเปล่านะคะคำตอบก็คือไม่นะคะสิ่งที่เราเห็นเลยเนี่ยว่ายอดขายรถกลุ่มไหนเนี่ยแย่ที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถสันดาปโดยเฉพาะรถกระบะนะคะที่เราก็เห็นว่ายอดขายของเขาหดตัวต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันยี่สิบสาม และมองไปข้างหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็น่าจะยังแย่อยู่
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าการเข้ามาตีตลาดของกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าทั้งไฮบริดแล้วก็ไฟฟ้าล้วน บี อี วี นะคะที่ก็เข้ามาแย่งส่วนแบ่งยอดขายของเขาไปกอบกับตลาดรถกระบะที่เผชิญกับรายได้ของเกษตรกรที่ค่อนข้างเปราะบางแล้วก็ผันผวนมันเลยทำให้เครื่องยนต์สันดาปที่เป็นเจ้าตลาดเดิมเนี่ยตอนนี้เปราะบางมากที่สุดค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้า move มาดูในกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้าล้วน บี อี วี นะคะเราพบว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นพระเอกของตลาดรถยนต์ไทยเลยเติบโตไปประมาณ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ถ้ามาดู แปด เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยพระเอกของปีที่แล้วเนี่ยเขาเติบโตชะลอลงอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าผู้บริโภคนะคะเกิดความลังเลใจกังวลใจจากความผันผวนในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าล้วนที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะประเด็นของการลดราคาลงอย่างต่อเนื่องเกิดขึ้นถี่เกิดขึ้นบ่อย
ค่ะ
ในเกือบทุกๆแบรนด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยอ่า wait and see ก็คือชะลอการตัดสินใจรอราคาที่จะอาจจะปรับลดลงอีกในอนาคตรวมถึงเบี้ยประกันที่ยังอยู่ในระดับสูงเนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้คนเริ่มชั่งใจและว่าการซื้อรถไฟฟ้าล้วนเนี่ยยัง สร้างรายจ่ายที่คุ้มค่ากับค่าเชื้อเพลิงที่มันจะหายไปหรือเปล่า ค่ะแต่จริงๆอ่ะปีนี้อยากจะให้ point ออกมาดูกลุ่มรถไฮบริดที่เป็นพระรองของปีที่แล้วนะคะแต่ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นพระรองที่มาแรงมากๆเลยอาจจะแย่งซีนของรถไฟฟ้าล้วนด้วยซ้ำเพราะว่าแปดเดือนแรกเนี่ยมียอดจดทะเบียนมุ่งสู่
ค่ะ
หนึ่งแสน คันแล้วเติบโต ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ารถไฮบริดเนี่ยก็ตอบโจทย์เรื่องการประหยัดพลังงานเช่นเดียวกันเรามองว่าตลาดรถไฮบริดเนี่ยก็น่าจะเติบโตต่อเนื่องเรียกกระแสนิยมเนี่ยมาจากกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าอาจจะทำให้ผู้บริโภคเบนความสนใจมาหารถกลุ่มนี้มากขึ้นแต่ถ้าทาง EIC มองนะคะเรามองว่าบทบาทของทางรถ บี อี วี แล้วก็รถไฮบริดเนี่ยในตลาดรถยนต์ไทยเนี่ยน่าจะมากขึ้นเรื่อยๆโดยเราคาดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะส่วนแบ่งยอดขายของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆเกือบๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยขณะที่รถสันดาปเนี่ย market share ของเขาก็น่าจะลดลงเรื่อยๆค่ะ
ณเวลาเนี้ยเรายังเห็นภาพที่คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของรถสันดาปที่เป็นรถกระบะก็คือยังเป็นกลุ่มเกษตรกรอยู่ถูกต้องไหมคะ
หลักๆจะยังเป็นเกษตรกรอยู่ค่ะแต่เราก็เห็นพฤติกรรมของกลุ่มเกษตรกรที่เปลี่ยนจากรถกระบะไปใช้รถ
ค่ะ
เอส ยู วี มากขึ้นเพราะฉะนั้นปัจจัยเสี่ยงของรถกระบะเนี่ยจะไม่ใช่แค่ด้านรายได้ละ
อืม ค่ะ
พฤติกรรมของผู้บริโภคก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วเหมือนกันก็ถือว่าค่อนข้างเสี่ยงสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยที่พึ่งพาทั้งการผลิตแล้วก็ยอดขายรถกระบะเป็นหลักค่ะ
เปลี่ยน ค่ะ ค่ะแล้วถ้ามองในตัวของ บี อี วี กับตัวไฮบริดเองกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มเดียวกันไหมคะ
ณตอนนี้ยังเป็นระดับที่มีรายได้ปานกลางขึ้นไปเหมือนกันค่ะเพราะว่าตัวรถไฮบริดเนี่ยระดับราคาเนี่ยถือว่าโดยรวมเนี่ยยังค่อนข้างสูงอยู่
อืม ค่ะ
หกแสน ขึ้นไป เจ็ดแสน ขึ้นไปทั้งนั้นแต่ บี อี วี เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาสามารถเจาะกลุ่มตลาดได้กว้างขึ้นเนื่องจากแนวโน้มการลดราคาของเขาลงมานะคะบางโมเดลปรับลดจาก เจ็ดแสน ลงมาเหลือ สี่แสน ปลายๆเราก็ได้เห็นแล้วซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการกลยุทธ์การตลาดในการกระตุ้นยอดขายขยายตลาดของเขาอะค่ะซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าแนวโน้มการเติบโตที่ชะลอลงของยอดจดทะเบียนรถ
อืม ค่ะ
บี อี วี ทำให้เราเห็นการปรับลดราคาอย่างต่อเนื่องแบบนี้ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ส่วนตัว EIC หรือว่าคุณขวัญเองค่ะมองว่าสถานการณ์เหล่าเนี้ยที่มันยังแบบซบเซาบ้างฟื้นช้าบ้างลักษณะแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้อีกนานแค่ไหนคะ
อยากจะบอกว่าตราบใดที่ตลาดรถยนต์ไทยยังมีแนวโน้มซบเซาแล้วก็ฟื้นช้านะคะการแข่งขันด้วยราคากลยุทธ์การลดราคาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องอยู่แล้วจริงๆแล้วมันคือธรรมชาติของทุกธุรกิจ
ค่ะ
ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตลาดรถยนต์แต่ก่อนจะไปเข้า detail ถึงการลดราคานะคะขวัญอยากจะพูดในอีกมุมหนึ่งในเรื่องของราคาที่เราก็เห็นว่ามันมีการปรับลดลงเช่นเดียวกันในตลาดรถยนต์ซึ่งนั่นก็คือตลาดรถยนต์มือสองที่ตอนนี้เนี่ยดัชนีราคาขายรถยนต์มือสองก็ซบเซาใช่แย่ไม่แพ้กับรถใหม่เลยที่มีการประกาศลดราคานะคะปัญหาของตลาดรถมือสองนะตอนนี้เนี่ยจะแตกต่างกับรถมือหนึ่งชัดเจนเพราะเขามาจากปัญหาในฝั่งของ
ค่ะ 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 ตกมาก ค่ะ
supply ธุรกิจเต็นท์รถเนี่ยเจอกับปัญหาอุปทานส่วนเกินหรือปัญหา
ค่ะ
over supply จากจำนวนรถยึดปัญหาหนี้เสียที่มันสะสมแล้วก็
ค่ะ
มีรถยึดเข้าลานประมูลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างในปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยมีรถยึดเข้าสู่ลานประมูลประมาณ ส สามแสนห้าหมื่น คัน ปี สองพันยี่สิบสี่ เราคิดว่าน่าจะมีอีกประมาณ สามแสน คัน แล้วก็น่าจะยังอยู่ในระดับสูงอย่างเงี้ยไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีตามทิศทางหนี้เสียที่ก็ยังน่าจะยังอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเทียบกับเหตุการณ์ปกติก่อนหน้าปี สองพันยี่สิบสาม นี้เนี่ยรถยึดเข้าลานประมูลจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น คันต่อปี เราจะเห็นว่าตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนี้เนี่ยก็จะทำให้มีจำนวนรถเข้าสู่ลานประมูลเยอะขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นมันก็เป็นปัญหา supply เยอะ ดัชนีราคาหรือราคาขายเนี่ยมันก็จะปรับลดตามๆกันไป
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเรื่องของรถมือสองก็น่าเป็นห่วงไม่แพ้กัน เพราะมันก็ถือเป็นหลักประกันของทรัพย์สินทั้งของฝั่งธนาคาร รวมถึงเป็นทรัพย์สินของเหล่าเต็นท์รถที่ประมูลไปว่ารายได้ที่มาจากการขายเขาจะเป็นยังไง
ค่ะ
สภาพคล่องจากสต็อกรถเก่าของเขาก็เป็นยังไงบ้างอะค่ะ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงในมุมนึงของรถเก่าส่วนรถใหม่เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าธรรมชาติของธุรกิจเนี่ยเมื่อยอดขายมันเริ่มซบเซาจะต้องมีการลดราคาดึงดูดความสนใจผู้บริโภคกระตุ้นยอดขายแต่ถามว่าอะไรที่เราเห็นว่าเป็น
ค่ะอ่ะ ค่ะ ค่ะ
new normal ในตลาดรถยนต์ไทย มันก็คือการเข้ามาของค่ายรถยนต์ไฟฟ้า ที่พอเข้ามาปั๊บเนี่ยอยากจะลดราคาก็อยากจะตะโกนบอกทุกคนประกาศราคาให้รู้เลยว่าฉันลดราคานะ
อืม ค่ะ
พอมันมีการตะโกนบอกกันอย่างนี้ค่ะ ข่าวที่ออกมาเนี่ยก็จะมีการเล่นข่าวทำข่าวว่าค่ายนี้ลดราคาค่ายนั้นลดราคากันอย่างต่อเนื่อง
อืม ถูกต้อง
ซึ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราได้เห็นกันมาก่อนหน้าว่ามันมีความโจ่งแจ้งในการลดราคาขายกันขนาดนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงนี้ที่ตลาดรถยนต์ซบเซามากๆเนี่ยก็อาจจะเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นถี่เกิดขึ้นบ่อย แล้วถามว่ามันจะเกิดขึ้นอีกนานแค่ไหนเนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่ถามว่านานแค่ไหนเนี่ยเราจะตอบคำถามนี้แน่นอนนะคะ แต่ก่อนแรกเนี่ยอยากจะบอกว่ามันจะขยายวงกว้างก่อน
อืม
เพราะว่าหลายๆค่ายเห็นแล้วว่ากลยุทธ์นี้น่าจะได้ผล
ใช้ได้ใช่ไหมคะ
คน หันมาสนใจ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นเป็นค่ายรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะกลุ่มที่เปิดตัวไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ใช้กลยุทธ์นี้กันมาอย่างต่อเนื่องเมื่อ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนเนี่ยก็ สี่ห้า ค่ายประกาศลดราคาลงไป
ค่ะ
พอสมควรเลยเพื่อกระตุ้นยอดขายของเขา แต่ต่อไปอะค่ะเราน่าจะได้เห็นผู้เล่นในกลุ่มสันดาปก็เข้ามาจ้ำมาเล่นในสงครามราคา
อืม โอ้
ซึ่งก็มีมาบ้างแล้วนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่เราคิดว่าน่าจะมีการทำสงครามราคาใช้กลยุทธ์การปรับลดราคาเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
segment Eco Car
ค่ะ
หรือรถยนต์ขนาดเล็กซึ่งถามว่าทำไมเป็นรถกลุ่มนี้ก็เพราะว่าความนิยมของเขาเนี่ยก็ drop ลงตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่บอกว่าตอบโจทย์เรื่องการประหยัดพลังงานเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้โดยตรงของเขาเลยสำหรับรถ
ค่ะ
segment เล็กๆเหล่านี้ที่เมื่อก่อนบอกว่าเป็นรถในเมืองประหยัดน้ำมันพอมาชนกับรถยนต์ไฟฟ้าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยขนาดด้วย
ค่ะ
ราคาที่ค่อนข้าง comparable กันใช่
ใกล้เคียงกัน ค่ะ
มันก็เลยทำให้เขาถูกแย่งฐานลูกค้าไป แล้วก็ไม่แปลกเลยที่พอเมื่อมีการตะโกนบอกลดราคา
อืม
แล้วก็ผู้บริโภคสนใจ ค่ายรถสันดาปอาจจะมาใช้กลยุทธ์นี้กับ segment ที่กำลังความนิยมด้อยลงด้วยอะค่ะ
อืม
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งเรื่องถามว่ายืดเยื้อไหม
ค่ะ
ตอบได้เลยว่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าทาง EIC มองว่าตลาดรถยนต์เนี่ยซบเซาฟื้นช้าใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ในอีก หนึ่งถึงสาม ปีนี้เนี่ยอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยจะยังคงใช้กลยุทธ์การแข่งขันด้านราคาเป็นหลักนะคะจากตัวอย่างที่ได้เห็นมาจากกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า
อืม ค่ะ
อ่า ความยืดเยื้อนี้เนี่ยทางเราเนี่ยประเมินว่าเกิดขึ้นจาก สาม ปัจจัย เมื่อกี้ปัจจัยแรกเกริ่นไปแล้วว่าตลาดรถยนต์น่าจะฟื้นช้า
ค่ะ
หนึ่งถึงสาม ปีนี้เนี่ยยังไม่มีทางกลับไปสู่ระดับ pre covid ได้แน่นอน ปัจจัยที่สองเนี่ยก็เกิดจาก new อ่า paradigm shift ของทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคที่เขามองว่าการพึ่งพากลยุทธ์ด้านราคาเนี่ยตอบโจทย์ ธุรกิจและความต้องการของเขาณตอนนั้นได้
ค่ะ
โดยในฝั่งผู้ผลิตก็อย่างที่บอกไปมีคนนึง move ลดราคา
คนหนึ่งทำตาม
อีกคนก็ต้องทำตามเพื่อจะได้แย่งคืน market share กลับมาในช่วงที่ตลาดมันค่อนข้างซบเซา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ส่วนผู้บริโภคเองตอนนี้ก็ติดติดโปรนะคะ
ค่ะ
ไปหาซื้อรถเนี่ยก็ต้องถามว่ามีส่วนลดเท่าไหร่ จะลดอีกไหม
อืม
เพราะเขาก็กลัวติดดอยกัน
ค่ะ
บวกกับการชะลอตัดสินใจเพื่อจะรอว่าเอ๊ะอาจจะมีปรับลดอีกหรือเปล่า
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยพอเมื่อผู้ผลิตก็หันมาพึ่งพาการลดราคามากขึ้น ผู้บริโภคติดโปรมากขึ้น
ค่ะ อืม
มันอาจจะกลายเป็น new normal ของตลาดรถยนต์ว่าทุกคนก็จะหันมามองหาโปรโมชั่นการลดราคาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
และปัจจัยสุดท้ายที่เราก็เห็นเหมือนกันก็คือเรื่องของ margin ของผู้ผลิตรายแบรนด์
ค่ะ
ความสามารถในการทำกำไรหรือกำไรของเขาที่เกิดขึ้นจากการขายรถในแต่ละคันเนี่ยยังสูงอยู่ยังมี room อยู่ในการปรับลดราคาลงอีก โดยเฉพาะกลุ่มผู้เล่นในตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการปรับลดประกาศลดราคาลงอีกจากเหล่าผู้เล่นเหล่านี้
ค่ะ
เพราะเขาก็ยังมีความสามารถในการลด margin ของตัวเองลงเพื่อดึงดูดกระตุ้นยอดขาย
ขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหมคะว่าการแข่งขันในลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นการแข่งขันด้านราคาเนาะที่แม้แต่รถรถสันดาปเองที่แทบจะไม่เคยเล่นกลยุทธ์นี้เลยก็ลงมาแข่งขันด้วยและภาพแบบนี้ของตลาดเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนต่อมันจะเป็นการแข่งขันราคาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือว่าเรามองว่ายังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ถ้าการแข่งขันด้านราคาจะเป็นกลยุทธ์หลักนะคะ ตราบใดที่ตลาดยังไม่กลับมาคึกคัก ยอดขายยังซบเซา
อืม
แล้วก็ความผันผวนในตลาดมันยังไม่แน่นอน โดยเฉพาะในเรื่องของธนาคารยังเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อ
ค่ะ
ผู้บริโภคยังมีการใช้เงินอย่างตึงมือ
ค่ะ
ตลาดรถยนต์ยังซบเซาไม่คึกคักสิ่งเดียวที่จะทำให้ทั้งค่ายผู้ผลิตตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาแย่งชิงความต้องการซื้อที่ตอนนี้มันมีน้อยเหลือเกินเนี่ย
น้อยมากค่ะ
มันก็จะต้องเป็นกลยุทธ์นี้ใช่
เรื่องราคา
เพราะว่าอย่างที่บอกไป
ค่ะ
ผู้บริโภคเองเนี่ยตอนนี้ถ้าจะเดินเข้าไปในเต็นท์รถหรือตัวแทนจำหน่ายต่างๆเนี่ยคำถามแรกไม่ใช่ว่ารถคันนี้ขับดีไหม
ค่ะ
เขาจะถามว่ามีส่วนลดเพิ่มไหม
อืม
จะลดราคาอีกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายเหมือนเป็น
ค่ะ
perfect storm ที่มาเจอกันว่าทางผู้ผลิตก็ต้องใช้กลยุทธ์นี้ เพราะผู้บริโภคก็อยากได้ราคาที่ถูกลงอีกเหมือนกันนะคะ
ค่ะพูดง่ายๆก็คือตราบใดที่ความต้องการของผู้ซื้อยังเป็นลักษณะนี้อยู่นะคะในฝั่งของผู้ประกอบการเองก็น่าจะไปหาจุดตรงกลางซึ่งก็กลายเป็นกลยุทธ์ด้านราคาต่อไปอยู่ดีตราบใดที่แบบเศรษฐกิจของเราหรือว่ารายได้ในฟากของรายได้ยังไม่ได้ขยับขึ้นเราก็อาจจะเห็นภาพแบบนี้ต่อไปทีนี้ในทางกลับกันค่ะคุณขวัญว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยการซบเซาของตลาดรถยนต์ไทยณเวลานี้เนี่ยถ้ามองในทางกลับกันว่าแล้วอะไรล่ะคะที่จะเป็นปัจจัยที่ทำให้มันกลับขึ้นมาได้หลังจาก
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
สองสาม ปีที่เราวิเคราะห์กันแล้วว่าเอ้ยไม่กลับมาแน่ๆ
สำหรับจุดพลิกผัน ในด้านของราคานะคะ เมื่อกี้คุณเมย์ก็ตอบไปแล้วว่ามันจะเกิดจากกำลังซื้อที่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
หนี้ที่ลดลงความเชื่อมั่นของคนในการจับจ่าย
ค่ะ
บรรยากาศทุกอย่างมันกลับมาคึกคัก เราก็หวังว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวได้เข้มแข็งขึ้น เมื่อสัญญาณทางเศรษฐกิจมันมีสัญญาณเชิงบวกที่ชัดเจนนะคะไม่แปลกเลยว่าคนจะอยากจะใช้เงิน
ค่ะ
อยากจะซื้อรถใหม่ คันเก่าอาจจะเกิน สิบ ปีแล้ว แต่ตอนนี้แบบกังวลเหลือเกินกับเรื่องหนี้ที่มีอยู่
ค่ะ
รายได้แน่นอนไหม แต่พอบรรยากาศโดยรวมเนี่ยมันดีขึ้น
ค่ะ
สิ่งที่อาจะเกิดขึ้นตามมาก็คือเขาอยากจะใช้จ่ายซื้อรถกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นหลังจากที่เศรษฐกิจเราแข็งแกร่งเนี่ยภาพรวมตลาดรถยนต์ก็น่าจะเข้มแข็งตามและสิ่งที่ตามมาเนี่ยเราก็น่าจะเห็นการเฟดเอาท์หรือการจดจัดโปรโมชั่นลดราคาเนี่ยก็จะจะทยอยน้อยลงเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
และสิ่งที่ตามมาเกิดขึ้นควบคู่กันไปเนี่ยเหล่าผู้ผลิตเองเนี่ยก็จะไม่ใช้ละสงครามราคา เขาจะมาหันมาเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆแทน
ค่ะ
ใช้การโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านข้อมูล การประหยัดพลังงาน เรื่องของเทคโนโลยีการขับเขียนทันสมัย รูปโฉมต่างๆ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเอามาใช้ดึงดูดผู้บริโภคในช่วงที่ตลาดมันคึกคัก สร้างความสดใหม่ผ่านข้อมูลที่น่าสนใจ
ค่ะ
โมเดลใหม่ๆที่น่าสนใจ Capture Demand ช่วงนั้นที่ไม่จำเป็นจะต้องนวดด้วยราคาค่ะ
อันนี้เป็นภาพที่เราอาจจะมีโอกาสได้เห็นในอนาคตข้างหน้าว่าตราบใดที่กำลังซื้อกลับมา
ใช่
ก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการแข่งขันที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
อาจจะกลับไปเหมือนตอน
ใช่
pre covid ที่แข่งขันด้วยเรื่องสมรรถนะอะไรต่างๆกันมามากขึ้นนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้ามองกลับมาต่อไปในเรื่องของผลกระทบกันบ้างณ
ค่ะ
เวลานี้ที่เรายังไม่เห็นภาพนั้นค่ะคุณขวัญ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องรอนะว่าตลาดก็ยังมีการซบเซาอยู่ยังฟื้นช้าอยู่ในลักษณะนี้ แล้วทีนี้มันณเวลาเนี้ยค่ะ มันก่อนที่เราจะสามารถ move on ไปจากบรรยากาศแบบนี้ได้เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง มันจะสร้างผลกระทบในมิติไหนบ้างคะ หรือแม้แต่ตัวผู้บริโภคเอง เราจะได้รับผลกระทบอะไรจากการที่ตลาดรถยนต์มันยังซบเซาแบบนี้อยู่บ้างคะ
ค่ะจากที่เน้นย้ำไปตลอดเลยนะคะว่าการที่ราคาทั้งรถมือหนึ่งมือสองเนี่ยมัน
ค่ะ
drop ลงเรื่อยๆมันเกิดจากหนี้เสียที่ทำให้เกิดรถยึด
ค่ะ
บวกกับความต้องการซื้อรถใหม่มันน้อยลงเรื่อยๆคนก็เลยจะต้องมาแข่งกันลดราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเกิดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยตั้งแต่ผู้ผลิตยันไปจนถึงผู้ให้สินเชื่อเพราะฉะนั้นราคาที่ลดลงอะค่ะแน่นอนปาร์ตี้แรกหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแรกที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยก็คือเหล่าผู้ผลิตรถยนต์เอง
ค่ะ ค่ะ
ที่เมื่อเกิดสงครามราคาเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องเอามาสู้เนี่ยก็คือ margin หรือความสามารถในการทำกำไรของเขาที่มันจะลดลงจากผลของการที่ลดราคาขายลง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าความสามารถในการทำกำไรหรือ margin บางลงเรื่อยๆเนี่ยสภาพคล่องของธุรกิจก็จะทยอยหายไปละ
ค่ะ
เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีกลุ่มผู้ผลิตบางเจ้าที่ความสามารถในการทำกำไรเขาลดลง อ่าเขาเกิดขาดทุนจากการแข่งขันในตลาดประเทศไทย
ค่ะ
อ่ายอดขายเขาไม่ค่อยดี สู้ด้วยกลยุทธ์ด้านราคาเนี่ยก็ไม่ไหวแล้ว ก็เลยมีการ
ค่ะ
exit ตัวเองออกจากตลาดบ้านเราไปนะคะปาร์ตี้ที่สองเนี่ยที่ก็น่าจะได้รับผลกระทบไม่แพ้กันก็คือธุรกิจเต็นท์รถมือสองที่ก็มีจำนวนเกือบหมื่นรายเลยในประเทศไทยค่ะ
ค่ะ อืม
ราคาขายรถยนต์มือสองต่ำลงเรื่อยๆสิ่งที่ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือรายได้หรือยอดขายของเขาก็จะ
ตกลง ค่ะ
drop ตามมูลค่าของรถที่เขาขายได้
ค่ะ
บวกกับสต็อกรถที่มีอยู่ก็จะมีมูลค่าเสื่อมถอยลงตามราคา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องเขาเหมือนกัน เพราะสิ่งที่เขามีเนี่ย devalue ลงไปเรื่อยๆ หรือมีมูลค่าต่ำลงเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ถัดมาอีกคนนึงสำคัญไม่แพ้กันก็คือธุรกิจประกันภัย
อืม
ที่การประกาศลดราคาทุกๆ
ค่ะ
ครั้งโดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้การประเมินทุนประกันเนี่ยเป็นไปได้ลำบากแล้วก็ผันผวนมาก
ค่ะ
ซึ่งทาง EIC ก็ประเมินว่าการประกาศลดราคาของรถกลุ่มรถ บี อี วี อย่างต่อเนื่องนี้เนี่ยน่าจะทำให้ราคาเบี้ยประกันของรถกลุ่มไฟฟ้าล้วนเนี่ยอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องเลย เพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นความยากลำบากของธุรกิจประกันภัยนะคะในการประเมินว่าจริงๆทุนประกันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ เท่านี้
บวกกับค่าซ่อมเองที่ก็ยังค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตัวยอดอ่าประกันภัยค่าเบี้ยเนี่ยก็น่าจะอยู่ในระดับสูงในระยะยาวเลยค่ะ ปาร์ตี้สุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้ ได้รับผลกระทบและสำคัญที่สุดก็คือตัวธนาคารพาณิชย์เองนะคะที่ก็เป็นผู้ให้สินเชื่อการเช่าซื้อรถยนต์
ค่ะ
และได้รับรถยนต์เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเมื่อราคาปรับลดลงเนี่ยมันก็เลยทำให้หลักทรัพย์ค้ำประกันของเขาเนี่ยมีมูลค่าต่ำลงเรื่อยๆเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะส่งผลต่อความเสี่ยงให้กับภาคธนาคารนะคะ เมื่อเมื่อมันเกิดหนี้เสียรถยึดของเขามีมูลค่าต่ำลงเนี่ยก็อาจจะทำให้ธนาคารจะต้องมีการเข้มงวดอย่างที่เราบอกไปว่าไม่อยากให้สิ่งที่เขายึดมาได้มีมูลค่าน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็อาจจะนำไปสู่ตัว vicious cycle ในระบบอุตสาหกรรมรถยนต์ไทย
ค่ะ
ซึ่งอยากจะอธิบายตรงนี้นิดนึงว่าสิ่งที่เรามองเนี่ยว่ามันจะเกิด vicious cycle ตรงนี้ก็คือการที่ธนาคารพาณิชย์ตรึงความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ต่อไปเรื่อยๆเพราะเขากังวลต่อมูลค่าหลักทรัพย์ค้ำประกันนั่นก็คือรถยนต์เนี่ยว่ามันจะ
ค่ะ
drop ลงอีกทั้งจากเรื่องของการปรับลดราคา
ค่ะ อืม
รวมถึงเรื่องของหนี้เสียที่ก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มจะดีขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาตรึงความเข้มงวดอย่างเงี้ยต่อไปเนี่ยก็จะกดดันการอนุมัติสินเชื่อให้อยู่ในระดับต่ำยอดขายรถก็จะแย่ลงไปด้วยแล้วเกิดอะไรต่อขึ้นมาเมื่อยอดขายแย่
ค่ะ ค่ะ
คนก็จะต้องมาลดราคาแข่งกันอีกมันก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่
อืม เป็นไซเคิลเดิมเลย
ซึ่งสิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือสิ่งนี้ เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าการลดราคาเนี่ยกระทบกับเหล่าผู้ผลิตเรื่องความสามารถในการแข่งขันความสามารถในการทำกำไร
ค่ะ
ภาคธนาคารเองก็มีความกังวล เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากเห็นก็คืออาจจะเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งจากภาครัฐภาคการเงินที่เพิ่มขึ้นเพื่อจะตัดวงจรเหล่านี้ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวได้เข้มแข็งขึ้นโดยเร็วกำลังซื้อของคนไทยเนี่ยกลับมาโดยเร็วทำให้
ค่ะ ค่ะ
ตลาดรถยนต์กลับมาคึกคัก เพราะฉะนั้นเนี่ยวงจรการก่อสงครามราคาจะได้ไม่ยืดเยื้อแล้วก็ขยายวงกว้างไปมากกว่านี้ค่ะ
โอเคค่ะ ก็หวังว่าหลังจากนี้เนาะเราจะมีโอกาสได้เห็นภาพการแข่งขันในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แค่สงครามราคาอย่างที่เรากำลังเห็นในตอนนี้แล้วก็ราคาของรถยนต์เองนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ที่แม้จะเป็นส่วนของผู้ประกอบการเอง ก็น่าจะได้เห็นสร้างโอกาสสร้างรายได้ที่มากขึ้น
ค่ะ
หรือว่ามีเกมที่เปลี่ยนไปจากที่เราเห็นกันตอนนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณขวัญมากเลยนะคะ ที่มาร่วมวิเคราะห์กับเราในวันนี้ หวังว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นภาพที่เราอยากเห็นกัน ขอบคุณคุณขวัญมากค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ